คุ้มอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ 3 ห่วงคันนี้นะนี่ครับภายนอก 100% เครื่องยนต์ 100% เกียร์ 100% ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ฮะมีทั้งหมด 3 คันนะครับย้ำกันอีกรอบนะครับ3ห่วงคันนี้เนาะ 43,000นะครับครบจบแน่นอนนะครับแล้วก็เชฟโรเลตคันนี้ CNG โรงงานเป็นตัวซีดานนะครับปี 2012 45,000นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่รอดูอยู่นะครับรถเก๋งราคาหลักหมื่นนะครับจริงๆมันมีอยู่ประมาณ4คันนะแต่อันนี้มันเหลือ3คันนะครับเพราะอีกคันนึงเนี่ยติดจองไปเมื่อวานนี้เองนะครับผมมาช้าไปหน่อย นะครับก็เลยเหลือแค่3คันนะครับบนงบราคาหลักหมื่นนะครับคันนี้ก็จะเป็นตัว Toyota 3ห่วงอันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับแล้วมีแฟนเพจมาจองเจ้าของอ่ะลดให้เหลือ 40,000 อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่ารถโคตรสวยนะคันนี้คือเป็นตัวท็อปนะครับ3ห่วงตัวท็อปเลยนะครับไฟฟ้าทั้งคันเกียร์ออโต้นะครับเจ้าของรถให้เหลือ 40,000 ทีเนี้ยนะครับมีคนมาลองขับนะครับเขาแจ้งว่าอยากให้ทำช่วงล่างให้ใหม่หมดเลยเป็นลูกยางทำช่วงล่างลูกปืนเพราะครับทำหมดไปประมาณ 5-6 พันนะสำหรับช่วงล่างคันนี้นะครับลูกยางด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วเขาไม่มารับรถนะครับเจ้าของก็เลยยอมขาดทุนไอ้ส่วนที่ทำเพิ่มไปนะครับเลยขายแค่ 43,000 เท่านั้นนะครับเดี๋ยวย้อนกลับมาดูอย่างละเอียดอีกทีนึงนะครับส่วนคันนี้นะครับเชฟโรเลตนะครับเป็นตัว CNG โรงงานนะครับเป็นซีดาน นะครับสเปคประมาณนี้นะครับคันนี้ก็หลักหมื่นเช่นกัน 45,000 นะครับ โอ้โหจอดนานจัดเลยครับเนี่ยก็นกขี้ใส่แล้วอะนะครับเนี่ย แต่รถขับได้ปกตินะสีเดิมโรงงานนะครับไม่มีชนไม่มีเกมมันต้องบอกก่อนนะครับจริงๆรถสวยมากคันนี้ นะครับได้เดิมโรงงาน คือโคตรสวยอะนะครับแม็กยางอย่างนี้นะครับนี่ฮะ ก็จะเป็น CNG โรงงานนะครับคันนี้ต้องบอกว่าพร้อมจัดๆนะครับไม่มีชนไม่มีเคลมรถเดิมมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้ตัวรถค่อนข้างบางเดิมสวยอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับ ไม่แย่เลยนะครับคือสวยเลยแหละนะครับถ้าไปล้าง ขี้นกออกล้างฝุ่นออกโอ้โห พร้อมจะจัดอ่ะคันนี้แล้วราคาอย่างได้อ่ะ 45,000 นะครับ ปกติที่ผมเห็นซื้อขายกันก็มีประมาณ 60,000 นะ 6-7 หมื่นถ้าเป็นตัวท็อปอย่างเงี้ยนะฮะนี่ครับ นี่ สภาพประมาณนี้นะภายในนะครับแต่ผมว่าภายในไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ดิประเด็นนะครับ หรือว่ามันอาจจะเป็นแบบทรงเบาะมันเป็นสีนี้ด้วยหรือเปล่านี่ไม่ชัวร์นะครับ แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็เป็นแก๊ส CNG โรงงานนะครับ 45,000 ไม่แย่นะผมบอกเลยว่าขับดีจัดแล้วเครื่องเนี่ยไม่ต้องห่วงเครื่องเชฟบ็อกนี้นะครับมันเหมือนมิซูเลยนะครับ ก็ตามนั้น 45,000 นะครับน่าสนใจอยู่คันนี้ส่วนอีกคันหนึ่งนะครับมิซูบิชิแชมป์นะครับหรือว่ามิซูกล่องนั่นเองนะครับคันนี้ผมว่าทีเด็ดนะครับเป็นรถเก่าเก็บที่เจ้าของดูแลดีมากๆนะครับใครที่ชอบสายรถเก่านะครับเอาไป ใช้งานนะผมว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์เนื่องจากว่ารถเนี่ยมันเป๊ะทุกจุดเลยนะครับผมเคยไปลองขับแล้วทีหนึ่งเลยครับตอนนั้นนี่ฮะ ได้เดิมนะครับรถเจ้าของดูแลดีมากๆนะครับน่าจะมือเดียวป้ายแดงนะที่เคยสอบถามไปนะครับเดี๋ยวดูภายในกันนิดนึงครับคันนี้ นี่ฮะภายใน แผงประตูอย่างนี้นะครับโอ้อย่างบางอ่ะเบาจัด นะครับแล้วดูการดีไซน์เนาะรถในอดีตนะครับ <laughs> มีแค่ช่องแอร์นะช่องกลางนะครับที่ชำรุดนอกนั้นก็โอเคอ่ะนะครับเบาะเดิมโรงงาน นะครับเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับนี่ แบบนี้และที่สำคัญแอร์เย็นเจี๊ยบคันนี้นะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับดูนะเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะครับไฟฟ้าใช้ได้หมดนะหน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้หมดเลยแล้วดูนะครับนี่พวกปัดน้ำฝนเนาะก็จะเป็นแบบลูกบิดอย่างนี้นะฮะนี่ไฟก็เป็นแบบบิดปิดเปิดอย่างนี้นะครับนี่ นะครับพวงมาลัยนะครับนี่โอ้โหโลโก้มิตซู บีบแตรตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอ้โหยุคนั้นถือว่าหล่อจัดๆนะฮะรุ่นนี้นะครับ ไม่แย่เลยนะครับราคาไม่ถึง 30,000 นะ 20,000 กว่าบาทนะคันนี้ก็จากที่สอบถามกับเจ้าของไปนะครับก็น่าจะมีส่วนลดลงได้อีกนะจากราคา 27,000 นะครับจากที่ผมถามไปนะถ้าใครเข้ามาดูชอบใจนะครับผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะเรื่องราคาการต่อรองที่สำคัญเนี่ยภาษีเต็มนะครับบางท่านอาจจะคิดว่าเอ้ยรถมันเก่าราคามันควรจะไม่แบบสัก 20,000 อะไรเงี้ยอันนี้มันก็พูดยากนะครับคือเจ้าของก็พอใจขายในราคานี้นะครับอยู่ที่คนชอบไม่ชอบมากกว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบก็มองผ่านไปนะครับแต่ถ้าใครมองว่าเฮ้ยรถเก่าแต่มันยังใช้ได้อยู่ระบบทุกอย่างมันดีอยู่ซื้อไปเก็บซื้อไปใช้งานก็แก๊กอะไรเงี้ยนะครับขี่เล็กๆน้อยๆเงี้ยผมมองว่ามันก็ซื้อได้นะครับบนราคาเท่านี้เนาะแล้วที่สำคัญอย่างที่บอกไปนะครับคันนี้เนี่ยคือมันพร้อมใช้ทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างคลัตช์เกียร์ออโต้นะครับเข้าไม่มี delay ไม่มีกระชากนะครับภาษีเต็มเครื่องยนต์แน่นอ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนี่ครับสภาพเครื่องยนต์เนาะแล้วก็ซุ้มซอกต่างๆนะครับ เป็นไงฮะไม่มีผุเลยนะครับเครื่องยนต์ก็แห้งๆนะครับดูสิฮะ นี่ตามนี้นะครับแต่ว่าเจ้าของแจ้งว่ามันตอนเช้านะจะสตาร์ทติดยากนิดๆนะครับก็ถ้าเกิด เช้าแล้วติดปุ๊บเลยเนี่ยทั้งวันก็คือโชคเดียวติดหมดนะครับยกเว้นสตาร์ทรอบเดียวตอนเช้ารอบแรกอะไรเงี้ยนะครับมันจะ ติดยากหน่อยประมาณนั้นนะครับสำหรับแชมป์คันนี้ก็อยู่ที่เวลาแล้วกันนะครับสำหรับมิตซูบิชิแชมป์คันนี้นะบนราคา 27,000 นะครับผมคิดว่าถ้าใครสนใจเนี่ยมาต่อรองผมว่าเจ้าของเขาน่าจะให้อีกนะสำหรับคันนี้เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันอยู่ที่ชอบไม่ชอบมากกว่าสำหรับสเปคประมาณนี้ครับย้อนกลับมาที่เชฟโรเลตคันนี้นิดนึงนะครับก็เรียบร้อยนะครับคนที่เขามาดูรถอีกคันนึงไปนะครับเขาสรุปเขาจะเอาคันนี้นะครับประมาณนั้นบนราคา 45,000 นะครับไม่ต่อสักคำก็สตาร์ทขี่ได้ปกติเลยนะครับแก๊สทุกอย่างพร้อมหมดมีแค่ภาษีนะครับขาดเกินเดี๋ยวเขาก็ไปรับผิดชอบกันเองนะครับเรื่องนั้นเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับแฟนเพจของทางช่องตำรารถเนาะคันนี้ผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถเก๋งงบหลักหมื่นที่คุ้มแน่นอนนะครับแล้วราคามันค่อนข้างได้ปีมันใหม่ด้วยปี 12เลยฮะคันนี้นะครับปีค่อนข้างใหม่แล้วได้ตัวท็อปอีกต่างหากสำหรับสามห่วงคันนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับคันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่พร้อมแล้วจบมากๆนะครับบนราคา 43,000 คือสีสันภายนอกเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ 100% เครื่องยนต์ 100% ใช้งานมาน้อยมากแล้วไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้ไม่ใช่ว่าติดแก๊สถอดออกนะคือไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับตามหน้าเล่มแล้วก็เป็นตัวท็อปไฟฟ้าเครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้นะครับคันนี้คือเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับของสามห่วง ต้องบอกว่าสวยจัดๆเลยนะครับภายนอกเนี่ยคือ 100% นะครับแม็กเดิมนะครับอย่างนี้นะครับทางด้านภายในก็ร้อยนะสำหรับคันนี้ตามที่เคยรีวิวไปนะครับเครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงครับอัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์เกียร์ออโต้นะครับไม่มีกระชากไม่มี delay อย่างที่บอกนะครับคือ 43,000 ราคาเนี่ยครบจบแน่นอนนะสำหรับ3ห่วงคันนี้ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวพวก3ห่วงไปราคา 20,000 บ้าง 30,000 บ้างอะไรเงี้ยนะฮะก็มันอยู่ที่สภาพด้วยนะถ้าได้อย่างนี้เนี่ยราคาเนี่ยผมมองว่าซื้อได้แน่นอนนะครับ 43,000 ที่สำคัญเนี่ยมันมีการทำช่วงล่างใหม่เกือบจะหมดเลยนะครับคือเราซื้อไปไม่ต้องไปทำอะไรขี่อย่างเดียวก็พอประมาณนั้นนะครับสำหรับ3ห่วงคันนี้เนี่ยฮะ ดูนะครับ เป็นไงฮะ โอ้โหภายใน ช่องแอร์ไม่มีชำรุดเลยดูสิคอนโซลแผงประตู นะครับเบาะกำมะหยี่ นี่ฮะอยู่ในสภาพ 100% เลยนะครับภายในนะฮะ โอ้โหหน้าปัดเรือนไมล์ วิทยุแอร์เย็นด้วยคันนี้นะครับแล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะครับเข้านิ่มๆทุกเกียร์ไม่มี delay นะสำหรับคันนี้ผมลองไปแล้วนะครับ โอ้โหแล้วตอนนั้นเจ้าของปรับราคามาให้เหลือแค่ 43,000 นะเอาเป็นว่านะครับส่วนตัวผมมองว่าคุ้มมากๆเลยทีเดียวนะครับจากที่ไปรีวิวมาอย่างละเอียดแล้วนะสำหรับคันนี้นะบนราคา 43,000 ที่ทำช่วงล่างมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับก็ถือว่าคุ้มอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ3ห่วงคันนี้นะนี่ครับภายนอก 100% เครื่องยนต์ 100% เกียร์ 100% ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ฮะมีทั้งหมด3คันนะครับย้ำกันอีกรอบนะครับ3ห่วงคันนี้เนาะ 43,000 นะครับครบจบแน่นอนนะครับแล้วก็เชฟโรเลตคันนี้ CNG โรงงานเป็นตัวซีดานนะครับปี 2012 แต่ติดจองไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ 45,000 เสียดายอยู่เหมือนกันรถใหม่มากนะครับโคตรสวยใช้งานมาน้อยด้วยนะครับแล้วก็มิตซูบิชิแชมป์นะครับหรือว่ามิตซูกล่องคันนี้นะครับเกียร์ออโต้นะย้ำเป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ 27,000 นะครับราคาก็ยังไม่ได้ต่อรองใดๆนะครับผมคิดว่าถ้าแม่ราคาลงได้อีกสักหน่อยผมว่าน่าซื้อน่าซื้อเก็บอะนะครับเครื่องยนต์โอเคเลยอะไม่ไอไม่ควันนะครับแอร์เย็นภาษีเต็มนะครับช่วงล่างดีเกียร์ดีจัดเลยคันนี้ 27,000 ก็อย่างที่บอกครับถ้าลดได้หน่อยน่าซื้อสำหรับคันนี้นะก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ3คันนะสำหรับสถานที่ตรงนี้เดี๋ยวผมมีรีวิวอีกแน่นอนนะสำหรับใครที่ขอมานะอยากดูรถเก๋งหลักหมื่นนะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวมีรีวิวเพิ่มเติมอย่างแน่นอนยังไงคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ